เยียวยาให้หน่อย
Don't be reckless.
โอ้
โอ้โหเสียงมึงแม่งโคตรเหี้ยเลยสุดที่มันให้รอเพราะว่ากูไม่ได้กด
<laughs>
ready
โอ้ยอีดอกกูยิงแม่งดีไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่ แล้วกว่าไอ้เคิร์กจะมานี่ก็โรตีสุกก็ยังไม่รู้
Chris!
อะไรครับ
Come on!
เอ
Chris!
อ
Chris! Come on!
เอ อ
Hurry up!
รู้แล้ว
Chris! Chris! Hurry up!
ไม่รีบไม่รีบเร็วๆหน่อย
รู้แล้ว มา เฮ้ย เฮ้ยครับเฮ้ยด่านนี้
Come on! Okay. Come on!
คอมอนคือกด โอ โอเค อันนี้กระสุนนะอันกระสุนเธอ บันไดหักอ่ะ
ดูเหมือนว่าจะเป็นหน้าที่กูสินะ
ใช่แล้วล่ะ ไปเลยจ้ะ
โอเค
ขึ้นไป มีอะไรบอกกูด้วย
ได้ มีกุญแจค่ะ
แต่มีอะไร
กุญแจ
แล้วไงต่อ แต่ฉันเจอประเด็นแล้วเจอคุณยายสปีดว่ะ นี่ไงคุณยายสปีดเหรอ สองนัดล่วงครับ อ่าเสร็จแล้วกุญแจ
ไม่ มันต้องมาเอา ต้องหาทางเข้า
อ้าวเหรอเฮ้ยอะไรวะน่ะ
เอาเฮ้ย พี่มืด
ไหน เก็บตังค์อยู่มองไม่เห็นขอโทษที ไหน
Alpha team, come in! Alpha team!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังเห็นนะ เอานี่ไงนี่ มองไม่เห็น ไหนวะ เฮ้ยข้างข้างหลังมี เอ้าเอาทางนี้มันเข้าได้ด้วยเหรอ นี่ไงโอ้ย เออ เรียบร้อย
แป๊บนึงขอหาทางก่อนแบบเพราะว่า มันให้กระโดดเข้าตรงเนี้ยแต่ว่ากำลังหาทางขึ้นอยู่ นี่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 อุ้ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหนจ๊ะ โอเค ไปเลยฮึบ
โอเค
ถีบ บันไดจ้ะ
let's go
บันไดอ่ะเอามันถีบลงไม่ได้เหรอเอาไม่ได้
นั่นมันภาคหก
เอาเหรอ โอเค ผิดพลาดขออภัยค่ะ
ได้แล้วกุญแจ
เฮ้ยเรียบร้อย
แป๊บหนึ่งนะสู้ไปก่อนขอรูทแป๊บ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ
<laughs> โอ้โหเยอะเยอะอุ้ยยาย
ยายสปีดใช่ไหมล่ะ
ใช่นี่ไม่ตายเหรอแกล้งตาย โอเค
เออวิ่งมานี่ด่วนเลยวิ่งมานี่ด่วนเลยหันหลังหันหลังมานี่มานี่มานี่ เอากระสุนมานี่ฉันจะเก็บระเบิด
กระสุนอะไรเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เอากระสุนไปฉันจะเก็บระเบิด
อ๋อโอเค thank you teacher
ระเบิดหายนี่หาเลยเนี่ยไอ้ใจยังอยู่โอเค
ได้กุญแจมาแล้ว จำได้ว่า ตัวเลื่อยนี่ แถวๆนี้ปะเนี่ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแน่
อืมเปิดดีๆไม่เป็นไปเอาของไปเอาของ ไอ้กระสุนช็อตกันของนาย
ๆมานี่เลย เข้าไงอ่ะโอเคจึ๊บนี่ เรียบร้อยจ้ากระสุนเยอะนะ แม่รู้สึกกระสุนให้เยอะแปลกๆเนาะ <laughs> เหมือนอ้าวนี่ไง
อะไร
จริงๆไม่ต้องมาสนใจมันก็ได้นะมันอยู่ตรงนู้นไม่ทำอะไรเราหรอก
ใช่ อยากยิงไง
โอเค อือ ตัง
อู้
เออ กวนตีนละกวนตีนละ กวนตีนแล้วกวนตีนแล้ว เอ้า เออ ทำอะไรไม่ดูชุดกูด้วย ปั๊มเอง นี่ เรียบร้อย
ให้กระสุนมาให้มาสามนัด
มียา เก็บเก็บยาด้วยเก็บยา เออวิ่งเออวิ่งไปนู่นแล้ว เรียบร้อย เออ
อือลุม
มีของไหมไม่มี มานี่ อะไรเนี่ยล็อกจากข้างใน
ไปขึ้นจากฝั่งนู้นชัวร์
นี่แหละใช่แล้วโอเค นี่ อือ
เอา
เฮ้ย
เมียใคร
มานี่ยังหนู เฮ้ยช่วยด้วย สถานการณ์แบบนี้มันยังยังหื่นอีก <laughs>
เอานี่บ้านเขาอะ
เอาเหรอโทษงั้นเราไปที่อื่นกันเถอะไป
เดี๋ยวค่อยไปช่วยนะแป๊บนึงขอฟาร์มก่อน
โอเค
อู้ shotgun ของค่อยบ่
เสร็จยัง มัน เงียบนะเราจะเข้าไปแอบดู เอออ้าว นางหนูเป็นไงบ้างเนี่ย
What's wrong? Be careful. They may still be here.
รู้สึกจะระทกระทวยเลยนะนางหนูเนี่ย เนี่ยดูชุดเลยเฮ้ยใจเย็นนางหนู แบบนี้ไม่เหมาะเออเอ้าโอ้โห โดนท่าไหนวะเนี่ยเอ้ยงำหัวกูแล้ว เออเฮือ
อยากจูบคนดัง
โอ้โหสภาพนี้ไม่เอาด้วยหรอกจ้ะ มาเฮ้ยใจเย็นนางหนู หนู หนู หนูอ้าวสวยนอนอย่างนี้ นี่ไงนางหนู
เอ้าไม่ตายวะ
อ้าว ไม่ตายว่ะ เออ โอ้โหกระเด็นเลย
อื้อ
นั่นแหละเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยหนีหนีหนี
อู้ หนีทำไมเราสู้มันดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงให้ออกห่างไม่ใช่หนี ฝากนางหนูด้วยเอ้ยมีมาเพียบเลย หายแล้ว อ้าวร่วง อ้าวเฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ เออเรียบร้อย เออ อะไรวะเนี่ยของมีค่าไว้ขาย อันนี้อะไรเนี่ยกระตังเฮ้ยนู่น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 เนี่ยยืนแอคยืนแอคไอเฮียมืดมามึง ระยะนี้เสร็จกู ไม่ต้องมีบทหรอกมึงเนี่ย โอเค ไปไหนต่อเฮ้ยเฮียตกใจหมด
อู้มันดักมันดัก เออมันดัก
เฮ้ยยังไม่ตายด้วยปะเนี่ย กด X สินี่ไงเนียนเหรอเนียนเหรอ
Sheva here. Roger that.
อ้าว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  ไอ้ยายสปีด
เดี๋ยวไปรูทก่อน
ข้างหลังข้างหลัง
ของน้อย
ข้างหลังข้างหลัง
ให้คน เออให้คนของเยอะสู้เลย
ไปถึงหลังกูเนี่ย อือ อือ เรียบร้อย เฮ้ยข้างหลัง อือ
Come on! Come on!
ฮะใจเย็นสิเจ๊ ใจเย็น
Chris!
อ่ะ
Come on!
เออ
<laughs>
อ้าวอยู่ไหนวะ
Hurry up!
เปิดแมปดิ
ไหนวะ ไหนเนี่ยอ๋อเจอแล้วโอเคไป
เดี๋ยวเช็คของก่อน ใช้มาใช้ของก่อนมา
มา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 
เพิ่มเลือด
เยียวยาให้หน่อย
Don't be reckless!
โอ้
โอ้โหเสียงมึงแม่งโคตรเหี้ยเลยสุด
<laughs> ไม่อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ใครคลางจากที่ไหน ดูท่าจะไม่ดีซะแล้ว คำมอนเฮียอะไรกดผิด ยิงหนูนี่มันได้เลยแบบว่าถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะได้เงินมั้งยังไงบันไดแล้วไงบันไดแล้วไง
คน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 
บันได ยืนตกตกใจหมด อ้าวลูกน้องกูนี่ลูกน้องกูด้วย
ทหาร
สงสัยเห็นชุดกูแล้วคงรับไม่ได้ตายดีกว่า
<laughs>
ตายต่อหน้ากูเลย
Reload!
ขึ้นไปก่อนเลย
อ่า เฮ้ย อืมไอ้เหี้ย
Chris!
จ๋า
Come on!
ครับ เออ มาแล้วครับแมดแม็ก
Happening in here?
อะไรกันเนี่ยที่นี่
น้ำเฉาก๊วยเต็มเลยว่ะ
พวกนี้มันกินโรตีเถื่อนตายกันหมดเลยเหรอเนี่ย ฮะดูเหมือนจะมีคนรอด
Hey,
เฮ้ย
who did this?
ไหวไหมเป็นไรไหมเนี่ย
ชุดเหี้ยอะไรเนี่ย เห็นแบบนี้กูตายดีกว่ารับไม่ได้
อ้าว
A setup?
เอาใจเย็นก่อนสิชุดที่เท่นะเนี่ย อ้าว
เออ
อันนี้อะไร
What is this?
อะไรเนี่ย
คลิปลับมันเป็น ผลงานสุดท้ายเออ
Hey,
เฮ้ย ใจเย็นๆตื่นมาดูชุดกูก่อน
hang in there.
เคิร์กกูเจอ คลิปแล้ว
We've got the data.
เดี๋ยวไปดูด้วย กัน
The Alpha team Zero.
เย็นนี้ถ้าภารกิจ เสร็จ
Got away.
โอเค อ้าวเงียบ ได้ เดี๋ยวไปดู ตอนนี้กำลังไปใจเย็นๆรอก่อนโอเคได้เลย
มองหน้าแบบนี้ มึงจะชวนกูไปดูด้วยหรือ
สงสัยเหรอ
เดี๋ยวนะ เฮ้ย
ฮะ
ไอ้ที่มันสู้กับไอ้ตัวใหญ่ปะวะไอ้ที่มันเป็นหนอนดำๆ
อะไร ไอ้หนอนเยอะๆนะโอ้ไม่ยากไม่ยากไม่ยากวิธีตอนตัวแรกตัวแรกไม่ยาก
เออ อ๋องั้นเหรองั้นมึงเอาเลยนะเต็มที่
เออกูจำได้
โอเค
ไปครับ
ให้พี่กันเลสฟิลได้ละลุย เดี๋ยวกูยืนดู
ต้องช่วยกันสิไอ้เหี้ยไม่ใช่มึงยืนดู ถ้าจำไม่ผิดจะมีศพนั่งอยู่ สักที่ นั่นแหละ ตายอีกแล้ว ชุดกูมันทุเรศขนาดนั้นเลยเหรอเชฟว่า เอ้ยเจ็บว่า
มึงเพิ่งรู้ตัวเหรอ
ลูกน้องตายห่า นี่แหละด่านนี้แหละ เฮ้ยกุญแจ
เนี่ยไม่ได้ขายหรอกเนี่ย
มาละ ระแวงระแวงและระแวดระวัง
คิดนาน
ไข ไขเอ๊ะยังก่อน เฮ้ย
What the hell is that?
ไม่จะเฉาก๊วยก็ <laughs> มีครบนะโรตีเงาะแล้วก็เฉาก๊วย
ไส้กรอกอีสานบ่เนี่ย
ไม่ใช่ นี่ไงมันแดกเข้าไปละ ที่นี่ก็ขายเฉาก๊วยเถื่อนเหรอเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห มานี่มานี่ นี่คือผลของการแดกเฉาก๊วยเถื่อนนะครับ
บอกแล้วให้ซื้อชากังลาว
กว่าจะฟังมันบ่นเสร็จไอชิบหายตายห่ากันพอดี
วิ่งวิ่งวิ่งจำได้ให้มันล่อมาตรงเนี้ยแล้วก็ยิงให้มันดาวแล้วก็ไปเปิดเครื่อง
ใช่ปะใช่ปะวะ เฮ้ย มานี่
เดี๋ยวกูไปไปสับคันโยกแล้วกัน
โอเคแต่มึงให้กูออกมาก่อนนะอย่าเพิ่งกด
เออโอเค
มึงต้องสับกี่คนเนี่ย
เอาไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยมันกำลังไปหา มันกำลังไปหา
หาใครอ่ะ
อ่ะมึงใช่ป่าวะมันไม่เข้ามา
มันดุกดิกดุกดิกอยู่ข้างนอกอยู่ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งโน้น
นี่มานี่เออนั่นแหละสวยงาม มาแล้วครับมาแล้วครับออกมากด กดตรงไหนวะให้มันเข้าไปก่อน กดมานี่
เอากดดิกดดิ
ออกมา ออกมาเออ
เฮ้ยเฮียมันออกมาแล้วการวิ่งมันวิ่ง
เอ้ย กว่า กว่ามันจะปิดไอ้เหี้ย
มันต้องให้มันล่วงก่อนไม่ใช่หรอ
เออดิ มันเออมั้ง
เออมันต้องให้มันล่วงก่อน แบบนี้มันอยู่ข้างนอกอะ
ล้มถัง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  เออแล้วให้มันมันเออนั่นแหละ ให้มันมาแดกถังก่อนนะค่อยยิง มานี่วนมานี่วนไปไหน มันจะวนไปไหนวะ ดูชั้นเชิงมันก่อน
วนมาทางนี้ไง
นั่นแหละทางนั้นแหละเอ้ย
เอ้ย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 ดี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 ไปเปิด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  ไปเปิดดิ
มึงต้องออกเอ้ยไม่มี
กูออกมาแล้ว
โอเคโอเคมึง ออกมาแล้วนะโอเค
เอาไอ้เหี้ยไอ้เสยเอ้ย
อ้าวไม่ทัน มันประตูปิดช้าเกินว่ะเออ มันจะมีอีกวิธีนึงคือให้มันแดกถังตรงเนี้ยแล้วก็ยิง เออนั่นแหละ งดงามครับ
ก็ยังต้อง
เดี๋ยวยิงระหว่าง
ต้องเผาอยู่ดี
ระหว่างนี้ก็ยิง อ๋อคุณนึกออกแล้ว ให้มันแดกถังก่อนแล้วให้มันไปอยู่ข้างในแล้วค่อยยิง
โอเค
เออเออมานี่มานี่ แดกถังมานี่สิ มานี่สิอย่าวนกลับมึงมานี่ เอามันวนไปทางนู้นแล้วอะ
เราก็ต้องยืนตรงนี้แหละยืนตรงถังนี่แหละ รอมัน มาแล้วเนี่ยกัน
ให้มันแดกถังแล้วเข้าไปข้างใน เออแดกยัง
ยังยังไม่ได้แดก
แดกยัง แดกแล้วใช่ไหมมานี่ อย่าเพิ่งยิงนะ
เออแดกเข้าไปแล้วแดกเข้าไปแล้ว
เข้าไป เข้าไปยิงเข้าไปยิงข้างใน
โอเค แล้วเดี๋ยว
อ่ะมึงจัดการด้วยกูรอกด
เออ มันไม่แดกแล้วอะมันวางแล้วอะ
เอา เอาหายไปไหนวะ เอามึงวางได้ด้วยเหรอ เออ รวมตัวกันที่เดิมมันรวมตัวกันที่เดิม เข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว นั่นแหละมึงรีบออกมา
โอเคกดเลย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 
ออกแล้ว กดเลยกดเลยกดอึ ร้อยกดกดอย่าเพิ่งไหลออกมาปิดเร็วๆที่ประตูไอ้เหี้ย นั่นแหละสวยงามครับเรียบร้อย เป็นชากังลาวย่างไปแล้วครับ ได้ผลไหม ได้ผลสิ พร้อมเสิร์ฟครับชากังลาวสุกๆเออ โอ้ไม่สุกเกินละลายไปเลยอดกินเลยโถเอ้ย ไข ไม่ช้า
โอ้กระสุน
กระสุนเพียบเลยแต่มีแต่ปืนพกอะ
ได้ ไม่ติดตอนนี้อะไรก็ได้
โอเค
โอเค
มารีบ ไป
ลงมาทำไมเนี่ย
ลงมากินชากังลาว
โอ้จริงๆไม่มีความจำเป็นต้องลงมาตรงนี้เลย เอ้ยอย่างนี้ต้องมีของให้แล้ว
เฮ้ย ใช่จำได้ตรงเนี้ย
ใครเขาดูไลฟ์สด
Let's go.
ไอ้พวกเนี้ยเหรอไปกันเถอะ ใครวะ ไอ้นี่คนที่ใส่หน้ากากอยู่นี่คือจิวนะครับ
โอ้
<laughs> สปอยแม่งเลยคนรู้เรื่องกันหมดแล้วล่ะ
เออ
I got it.
นี่ไง
What was that thing?
A B O W that scumbag Irving left behind to set us up.
นี่อะไรเนี่ย
Considering what it did to Alpha
โน้ตบุ๊ก
เอาละได้เวลาเปิดคลิปละ
Team, I think we're lucky to still be breathing.
มาดูด้วยกันเร็ว
Only we could have gotten there sooner.
เอาเลยเต็มที่
If we had,
งั้นขอเวลา แป๊บนะเธอไปไหนก่อนก็ได้ปะ
we'd probably be dead too.
โอ้โห
เหี้ยคนเหี้ยเลย
Chris to H Q, do you copy?
ฮัลโหลเปิดแล้วนะมึงรีบมาเร็วพอดีติดธุระนะไปไม่ได้ตอนนี้กำลัง
This whole town's gone to hell.
อะไรวะอ่านไม่ทันช่างมันเถอะ
The people here, they're acting like those Ganado detailed in the Kennedy report.
ถ้าเกิดมึงไม่มา มึงอดดูนะ
And aside from that,
มีครั้งเดียวนะเว้ยคลิปเนี่ยเปิดได้ครั้งเดียว
there's something new, something we've never encountered before.
แล้วจะเปิดไม่ได้ตลอดกาล
Our transportation has been taken out too.
ใช่คลิปที่ทำให้เว็บโป โดนพังหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่อาจจะใช่ก็ได้
Wait,
งั้นอย่าเปิดเลย
we're the only two left. You want us to go in there alone?
อะอะไรนะครั้งเดียวเหรอจริงเหรอ
งั้นอย่าเปิดเลย
โอเค ถ้านายเปิดคลิปนั้นน่ะนายจะไม่ดูหนังโป๊ตลอดกาลเลือกเอาว่าจะดูหรือไม่ดู
This is insane!
ไม่ดู
You ever get the feeling you're expendable?
โอเคงั้นฉันไม่ดูก็ได้
ไม่คุ้มนะคริส
ใช่เดี๋ยวไม่คุ้ม